นะครับซึ่งมันห่างตลอดเมื่อกี้ก็เหมือนอาจารย์พูดก็หลายคนก็เข้ามาหลายพรรคก็เข้ามาบริหารประเทศแล้ว
อืม
อืม
ก็มีส่วนคล้ายๆกัน นะฉะนั้นไอ้ปัญหาเหล่านี้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับถ้าหากว่าคนไปยอมรับว่ารัฐบาลทุจริตคอร์รัปชันได้แล้วไอ้ฉันได้ด้วย
อืม
หน่อยนึง
ก็
อืม
จะได้มากได้น้อยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะเพราะ
ค่ะ
อืม
การเมืองมีหน้าที่บริหารแจกแจงแบ่งปันทรัพยากรสิ่งที่มีคุณค่าในสังคมเนี่ย
อืม
ให้กับคนในสังคมอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม
อืม อื
นี่คือ
ม
ศัพท์ที่มัน ถูกต้อง
ค่ะ
แต่วันนี้มันไม่ใช่นักการเมืองตามศัพท์ที่ถูกต้องแต่มันกลายเป็นนักธุรกิจ
อืม
อืม
เข้ามาหาอำนาจเพื่อสร้างความร่ำรวยกับพวกพ้อง ญาติโกโหติกามันไม่ใช่ไปทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน
ทีนี้พัชชาสรุปว่าการที่รัฐบาลออกมาทำโครงการอะไรก็ตามไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็ตามออกมาทำโครงการแล้วอ้างว่าเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
ถ้า
จริงๆแล้วแค่อ้างว่าเป็นเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแต่ว่าประชาชนได้รับแค่นิดหน่อยหรืออาจจะไม่ได้รับเลย
ใช่แต่เพราะฉะนั้นเมื่อตราบใดที่ปัญหาแบบนี้ยังอยู่ นี่รัฐบาลทำนะ
ค่ะ
รัฐบาลสร้างนะปัญหานี้ไม่ใช่ประชาชนสร้าง
อืม
อืม
เพราะประชาชนจึงมีสิทธิที่จะเข้าไปตรวจสอบเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เข้าไปต่อสู้เพื่อให้ปัญหาเหล่านี้มันหมดไป
ค่ะ
อืม
เพื่อประโยชน์ของประชาชนเองเพราะประชาชน
อืม
ไว้ใจไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเมื่อไม่ไว้ใจไม่ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะ
อืม
นำเสนอ เพื่อให้แก้ไขปัญหาทั้งหลายเนี่ย
อืม
ไอ้รวยกระจุกเนี่ยมันได้กระจายออกไปสู่คนอื่นเพื่อทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะ
อืม
เนี่ย ความมั่นคงของชาติมันจะเกิดขึ้นตอน เมื่อคนส่วนใหญ่ในแผ่นดิน อยู่กันด้วยความเป็นธรรม นะครับไม่ใช่ใช้อำนาจมากลั่นแกล้งคนโน้นคนนี้
อืม
มีความยุติธรรมในสังคมมีการกระจายรายได้ทรัพย์สินอย่าง ทุกคนอยู่ตั้งแต่เกิดจนตายมีหลักประกันเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่รังแกไม่ข่มเหงไม่รังแกไม่ใช่อำนาจรัฐ นั่นคือความมั่นคงของรัฐ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ความมั่นคงของรัฐบาล
อืม
ค่ะ
แต่รัฐบาลทำให้คนเดือดร้อนคนทุกข์ยากคนมีหนี้สินคนเดือดร้อน ประเทศใดที่เป็นอย่างนั้นอย่าหวังเลย
ค่ะ
นะว่า
อืม
จะอยู่เย็นเป็นสุขได้และเมื่อเป็นเช่นนี้ทุกประเทศทั่วโลกคนก็จะตื่นลุกขึ้นมา
อืม
ใช้สิทธิ์ของเขาเพราะเขาทนไม่ไหวที่จะเพื่อมีการแก้ไขปัญหาให้ไปสู่
ค่ะ
ความเสมอภาคความยุติธรรมในสังคม
อืม
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมการเมือง
อืม
ขอต่อที่คุณสมศักดิ์อีกสักนิดนึงค่ะอาจารย์คะ
ยังเชิญครับเชิญครับ
ถ้าสมมติว่าบอกว่าประชาชนทนไม่ได้แหละกับสิ่งที่รัฐบาลทำแล้วก็สร้างความเดือดร้อนวิปโยคให้กับประเทศให้กับคนไทยทั้งชาติแต่ประชาชนบอกว่าออกมาแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นทำมาก็หลายหนละ80 ปีที่มีประชาธิปไตยมาเนี่ย มีการเดินขบวนหลายรอบมากมีการชุมนุมโดยประชาชนก็หลายครั้งมากแต่ว่าเท่าที่เราได้ประสบมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นที่แท้จริงกับประชาชน
อืม
ประชาชนบอกว่าเบื่อหน่ายเหลือเกินคุณสมศักดิ์จะบอกประชาชนยังไงดีคะ
ที่จริงมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ 14 ตุลาพฤษภามันมีแต่มันเปลี่ยนไปชั่วสั้นๆ
อืม ค่ะ
แต่นี่ไอ้ควายหนึ่งเนี่ยมันเหมือนยานะพอพัฒนาพับมันก็เริ่ม
อืม
อย่างเราไปเห็นไหมรัฐธรรมนูญปี 40 ออกมานึกว่าจะตรวจสอบได้ตรวจสอบไม่ได้เพราะมีช่องว่าง
อืม
ค่ะ
เพราะไอ้ฝ่ายหนึ่งมันก็พัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ไอ้ทุนสามานมันก็เปลี่ยนแปลงเพราะไอ้ตัวนี้มาไม่ทันอันนี้ก็พัฒนาไปเรื่อย
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นนี่แหละเป็นจุดที่ว่าทำไมประชาชนต้องใช้สิทธิเสรีภาพทางตรงมากขึ้น
อ
อืม
เพราะว่าบทเรียนที่ผ่านมานะช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคนก็เรียนรู้นะ
ื ม ค่ะ
คนก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆพยายามปิดช่องตรงนี้เอาปิดช่องนี้มาตรงนี้ปิดตรงนี้มาตรงนี้มัน
อืม
อืม
เป็นมะเร็งร้าย
ไม่ใช่ไม่ได้เรียนรู้
ไม่ใช่ไม่ได้เรียนรู้ท่านสิ่งที่ได้คือก็ได้เรียนรู้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมนักการเมืองมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะเห็นนะครับว่า ถ้าในฐานะที่ผมก็ชุมนุมมาตลอดนะ วุฒิภาวะของผู้ชุมนุมในยุคปัจจุบันนี้จะสูงขึ้น
อืมยังไงคะ
และจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ค่ะ
และจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะและฉลาดมากขึ้นรู้
อืม
อืม
เท่าทันมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ใช้เหตุผลกันมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เห็นแล้วก็เชื่อว่า สิ่งที่ผ่านมาที่สะสมมาจากการต่อสู้ของประชาชนนะ
ค่ะ
ในอนาคตอาจจะใกล้ๆนี้ก็ได้กระบวนการแบบนี้จะ เริ่มพัฒนาขึ้น
อืม
แล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้
อืมหมายความว่าประชาชนก็จะแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นอืม
ถ้า ถูกต้องถ้าเงื่อนไขแบบนี้ยังเป็นอยู่
อืม
รัฐบาลไหนก็สำเนียกไว้ได้เลย
ค่ะ
ถ้าเงื่อนไขมันยังอยู่นะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าคุณไม่แก้เงื่อนไขแบบนี้นะ
อืม
เพราะเงื่อนไขเนี่ยเป็นผู้ทำให้คนเนี่ยลุกขึ้นมา
ทำให้คนตื่น
ต่อสู้เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
ถ้าเงื่อนไขยังอยู่เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าคนก็จะเข็ดก็จะกลัวไม่มีทางครับ
ไม่
อืม
ทั้งโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทย
ค่ะ
อืม
นะไม่มีใครเกรงกลัวแต่ว่าวิธีการจัดการต่อสู้เขาจะใช้รูปแบบอะไร
อืม ค่ะ
อืม
วิธีไหน
ค่ะ
ซึ่ง อย่างในทาง บางพื้นที่เราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
นะครับนะ
อืมค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ มีความเห็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็อยากจะเสริมเมื่อสักครู่นะครับว่าจากอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยไอ้เรื่อง
ค่ะ
จำนำข้าวเราก็เห็นแล้วครับมันก็ทุจริตเยอะแต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือไอ้การประกันรายได้เกษตรกรก็ทุจริตเยอะเหมือนกันแต่ที่กำลังนำมาสู่ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ย การต่อสู้ของเราเนี่ยบางทีเรามักจะมีแฟนคลับเพื่อไทยมีแฟนคลับประชาธิปัตย์แล้วก็ออกมาตีกันพันธมิตรตีกับนปชนะฮะสายล่อฟ้าไปฟาดกับเอเชียอัปเดตอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ผมว่าสำหรับผมนะครับ พูดตรงๆมันไร้สาระและไม่มันจะเป็นวังวนอยู่อย่างนี้วันนี้เนี่ยอาจจะถึงเวลาถ้าใช้อุปมาอุปไมยของคุณสมศักดิ์เนี่ยถึงเวลาที่อาจจะต้องฆ่าไอ้เชื้อโรค
ค่ะ
<laughs> ให้เกลี้ยงสักพักหนึ่งไอ้80 ปีที่เราผ่านมาเนี่ยเราได้สะสมไอ้ความสกปรกโสมมเน่าหนอนฟอนเฟะในระบบมหาศาล
ค่ะ
จนวันนี้เนี่ยไอ้ระบบการเมือง มันไม่ใช่ ระบบในการดูแลจัดสรรถ่วงดุลอำนาจเพื่อความผาสุกของคน 65 ล้านคนอีกต่อไป เป็นเพียงระบบเพื่อที่จะสร้างความร่ำรวยให้กับอภิมหาเศรษฐี ทางการเมืองไม่กี่สิบคนไม่กี่สิบตระกูล
อืม
ระบบเศรษฐกิจของไทยแทนที่จะดูแลคน 65 ล้านคน วันนี้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างความร่ำรวยให้กับอภิมหาเศรษฐีไม่กี่สิบคนไม่กี่สิบตระกูล
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่คงจะต้องดูกันที่ระบบ
ค่ะ
เลิกที่จะไปล้มรัฐบาลประชาธิปัตย์เพื่อที่จะให้เพื่อไทยมาหรือว่าเพื่อไทย ล้มเพื่อไทยเพื่อเอาประชาธิปัตย์มา
ค่ะ
วันนี้ผมบอกได้ว่า เท่าที่เห็นนักการเมือง โจร นักการเมืองคือหน้าที่หลักของนักการเมืองคือปล้นประชาชนเพราะอันนี้มันเป็นธุรกิจอันนี้โดยนิยามเขาจะต้องปล้นประชาชน และ พรรคการเมืองก็คือซ่องโจร นักการเมืองต่างซ่องต่างพรรคก็คือโจรต่างซ่องเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับวันนี้ไอ้ความวุ่นวายที่ดูเหมือนเกิดขึ้นเยอะแยะแล้วเราก็ออกมาฝ่ายนี้ตีฝ่ายนั้นทีฝ่ายนั้นตีฝ่ายนี้ทีเนี่ยมันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างโจรกับโจร
อืม
ซึ่งรบพุ่งแย่งเพราะว่าแย่งชิงสิทธิในการปล้นประชาชนเหมือนเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าถ้าจะแก้ปัญหาของประเทศเนี่ยอาจจะต้องใช้อะไรที่มันหักโหมลำหักลำโค่นแล้วก็แหกโค้งมากกว่าที่เราเคยทำมา
ยังไงคะอาจารย์
วันนี้เนี่ยที่ผมบอก ประชาชนผม บอกได้อันหนึ่งซึ่งละคนอาจจะน้อยคนอาจจะทราบ
ค่ะ
เมืองไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์มหาศาล
อืม
ผมก็เคยเล่าความจริงก็เคยคุยกับคุณสมศักดิ์กับคุณพัชชา
ค่ะ
อยู่ครั้งว่าเราเนี่ยมี
ทรัพยากร
ทรัพยากรมหาศาลวันนั้นนั่งคำนวณดูน้ำมันดิบเนี่ยเราพูดกันประมาณ9ล้านล้านหรือ10 ล้านล้านอันนี้เราพูดถึงเศรษฐกิจไทยประมาณ10ล้านนะ 10ล้านล้านบาทนะครับ
ล้านล้าน ค่ะ อืม
อันนี้มันใหญ่เท่ากับเศรษฐกิจไทย
เฉพาะน้ำมัน
เฉพาะน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติเนี่ยคำนวณมาอาจจะสักอีก20 20 25ล้านล้านมันใหญ่กว่าเศรษฐกิจอีก2เท่าครึ่ง
อืม
โปแทชอีกประมาณ21 22ล้านล้าน เพราะฉะนั้นรวมกันเบ็ดเสร็จแค่3อย่างนะครับใหญ่กว่าเศรษฐกิจไทย5เท่าครึ่ง
ค่ะ
สมมุติเรารวมทองคำซึ่งก็มีวันนี้ไม่ใช่แค่โต๊ะโมนราธิวาสนะครับมันไปที่ภูเทพ พิจิตรเลยอะไรเยอะแยะ ในเหมืองทองคำก็มักจะมีทองแดงในเหมืองทองแดงก็มักจะมีเงินเรามีสังกะสีที่แม่สอด
อืม
ถ้า คุณสมศักดิ์หรือคุณพัชชาเอาพวกนี้มาบวกกันผมเดาว่ามันหลายสิบล้านล้านมันอาจจะเป็นร้อยล้านล้าน
ค่ะ
เงินเนี่ยมันมหาศาล ต่อหัวประชากรถ้ามันมี65ล้านล้านนะครับแสดงว่าในเราควรมีเงินในกระเป๋าเราคนละ1ล้านบาท ถ้ามันออกมา100ล้านล้านก็แสดงว่าในกระเป๋าคุณพัชชาควรจะมีเงิน 1 ล้านครึ่ง
อืม
ครอบครัวหนึ่ง 6-7 คนควรจะมีเงินอุ่นๆอยู่ในลิ้นชักที่บ้าน10 ล้านบาท
อืม
แต่ผมก็ถามง่ายๆทำไมคนยังมาต้องมาใช้ชีวิตตกระกำลำบากหาเร่แผงลอยขายพวงมาลัยตามสี่แยก
ยากจน
มาขายแรงงานตามโรงงาน
ดีใจกับค่าแรง300 บาท
ขออภัยผู้หญิงบางคนจะต้องมาขายบริการซะด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ไอ้อันนี้เนี่ยเพราะว่าเหตุผลง่ายๆเลยก็คือ ไอ้เงินที่ควรจะอยู่ในกระเป๋าของประชาชนเนี่ยมันไม่ถึงกระเป๋าประชาชนมันไปคาตุงอยู่ในกระเป๋าของนักการเมือง
อืม ค่ะ
ไม่กี่สิบคนไม่กี่สิบตระกูลแล้วผมขอขีดเส้นใต้ทั้งสองข้างสองพวกทั้งประชาธิปัตย์และเพื่อไทย
ค่ะ
และก็ไอ้กลุ่มเนวินกลุ่มสุวัจน์ลิปตะพันลบบรรหารเนี่ยพวกนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้เนี่ยผมบอกได้ว่าถ้าได้เงิน100 ล้านล้านกลับคืนมาสู่กระเป๋าประชาชนเนี่ยไอ้ปัญหาที่เหลือเนี่ยง่ายมากเลยนะครับไอ้ปัญหา30 บาทรักษาทุกโรคโอ้โห สบายเรียนฟรี12 ปีอย่าไปนั่นเลยอยากเรียนลูก อยากเรียนปริญญาเอกก็เรียนฟรี
ค่ะ
อยากจะทำอะไรถนนหนทางไอ้ที่อยู่ที่อาศัยที่สุขหัวนอนคนจำนวนมากไม่มีไอ้ที่แบบนี้แก้ได้หมด แต่ที่สำคัญคือว่าสิ่งแรกที่จะต้องทำคือจะต้องทวงเงินเหล่านี้ขึ้นมา
อืม ทวงมายังไงล่ะคะอาจารย์
ก็ผมก็ถามว่าถ้าทวงเนี่ย
อืม
ถามว่าพรรคเพื่อไทยมันจะทวงให้เราเหรอ
ไม่มีทาง
หรือว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไปล้มพรรคเพื่อไทยเอาพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาทวงแทน ทวงไหมครับ มันก็ไม่มีทาง
ค่ะ
ท้ายสุดเนี่ยเพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่ทวงหรอกพวกนี้มันคือโจรที่ปล้นสมบัติเหล่านี้ไปจากประชาชนตั้งแต่ต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาคืนก็จะต้องตั้งรัฐบาลของประชาชน
ค่ะ
รัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
เป็นยังไงคะอาจารย์
อันนี้ ก็หมายความว่าต้องล้มรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ทักษิณแต่ไม่ใช่ล้มรัฐบาลนี้เพื่อให้ประชาธิปัตย์เข้ามาเสวยอำนาจแทนเพราะว่าเขาก็จะไม่แก้ปัญหา
ค่ะ อืม
จะต้องรัฐบาลตั้งรัฐบาล ของรัฐบาลประชาชนขึ้นมาสักระยะหนึ่ง
อืม
เราควรที่จะ ยาวนานพอที่จะแก้ปัญหาหลักๆของประเทศ 5-6 อย่าง
คำว่ารัฐบาลของประชาชนประกอบไปด้วยใครกลุ่มไหนหรือยังไงคะอาจารย์
ยังไม่มีกลุ่มไหนครับ
อืม โดยหลักการ
ครั้งแรกเนี่ยล้มเนี่ยก็โดยหลักการเดี๋ยวผมเรื่องขอข้ามเรื่องตัวบุคคลไปนิดหนึ่งก่อน
อืม อืมค่ะ
ก็คือว่าท้ายสุดเนี่ยถ้าเราสามารถหาคนจำนวนมากและทำอย่างที่คุณสมศักดิ์ว่า
ค่ะ
แล้วก็ล้มรัฐบาลแต่ไม่ใช่ล้มรัฐบาลเพื่อให้อีกไอ้ฝ่ายค้านขึ้นมาแต่ล้มรัฐบาลเพื่อให้เขามาบริหารประเทศอันนี้เป็นรัฐบาลของที่ไม่ใช่ของพรรคการเมืองนะครับแล้วเราก็เขียนไว้เลยว่า
ค่ะ
ขอให้ทำของ 5-6 อย่าง
ค่ะ
ในเวลาจำกัดอันนี้เป็นเหมือนโครงการนะครับอันนี้คือหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศเราก็คิดว่าประมาณ
อืม
2-3 ปีท้ายสุดเราก็เลือกตัวเลขสวยๆขึ้นมาอันหนึ่งเราบอก
ค่ะ
1,000 วัน ให้รัฐบาลประชาชนเนี่ยมีเวลา 1,000 วัน เพื่อที่จะบริหารประเทศทำของหลักๆแค่ภารกิจหลักแค่ 5-6 อย่าง
ค่ะ
อย่างแรกก็เมื่อกี้ที่เรียนคุณพัชชาไปละเงินมูลค่า หลายสิบล้านล้าน
ค่ะ
ไม่ใช่ล้านครั้งเดียวนะหลายสิบล้านล้านบาทเนี่ยหรืออาจจะเป็นร้อยล้านล้านเนี่ย
ค่ะ
ต้องทวงคืนอันนี้เป็นภารกิจหลักนะครับภารกิจที่1อันที่2ก็คือไอ้พวกที่ปล้นเราไปทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่ให้มันเป็นเยี่ยงอย่างกับลูกหลานต้องดำเนินคดีแล้วก็ลากคอมันเข้าคุก
อืม ค่ะ อืม
อันที่3ก็คือตอนนี้เนี่ยไอ้พวกนักการเมืองที่ผมบอกสามเหลี่ยมทรราชเนี่ยมันได้ลงมาถึงไอ้ข้าราชการในกระทรวงปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงอธิบดีรองอธิบดี
ค่ะ อืม
พวกนี้หมดละ
ค่ะ
ลงมาถึงเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการล้างอะไรนะย้ายยกแผงล้างยกแผงก็คือเป็นการ
อืม
ล้าง ระบบราชการการล้างเนี่ยฟังดูมันน่ากลัวแต่จริงๆมันไม่ได้ล้างเปลี่ยนคนเยอะเท่าไหร่หรอก
ทำไมอะคะ
เราแค่เปลี่ยนเฉพาะหัวหัว
อื
แค่สักประมาณ 2โหล
ม ค่ะ
เรามีพีระมิด20อัน20 กระทรวงใช่ไหมฮะก็เปลี่ยนแค่
อืมอืม หัวหัว
คนประมาณหัวหัวสักเนี่ยก็จะเปลี่ยนเมื่อเราได้ปลัดกระทรวงที่ดีอีกหน่อยปลัดรองปลัดกระทรวงชั่วก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
เมื่อปลัดกระทรวงดีอธิบดีชั่วๆก็อยู่ไม่ได้
อืมอืม
เมื่ออธิบดีดีแล้วเนี่ยอีกหน่อยรองอธิบดีชั่วๆก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
ภายในเวลาสักพักเดียวเนี่ยเราจะล้างระบบได้
อืม
และอันที่4ก็คือเรายังมีคนตัวเล็กตัวน้อยที่ด้อยโอกาสด้อยสิทธิ์และไร้อำนาจนะครับวันนี้ยังไม่มีที่อยู่ที่กิน ที่ซุกหัวนอนที่ทำมาหากินไอ้พวกนี้ ถ้าเราเอาเงินส่วนหนึ่งมาจัดการให้ดีนะครับอาจจะสร้างชุมชนพึ่งตนเองสร้างตลาดนัดของประชาชน
ค่ะ อืม
สร้างไอ้โครงข่ายการค้าปลีกของประชาชนซึ่งไม่ต้องไปพึ่งกับ 7-Eleven หรือ Family Mart สร้างคล้ายๆกับ 7-Eleven หรือ Family Mart แต่เป็นของชาติขึ้นมาไอ้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนโครงสร้าง
ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมว่ามันสามารถที่จะทำของหลายอย่าง จริงๆก็ไม่มากนักนะครับทำให้เสร็จและทำให้เสร็จภายใน 1,000 วัน
อืม
เราจะเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศเลยแล้วเพื่อสิ้น1,000 วันปั๊บไอ้รัฐบาลประชาชนนี้ก็สลายตัวลง
ค่ะ
ทำการเลือกตั้งแต่ก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่ใช่กลับไปเลือกตั้งเหมือนเดิมนะครับเพราะถ้าเรากลับไปเหมือนเดิมเปี้ย ไม่เกิน2หรือ3ปีเราก็จะต้องวนกลับมาที่จุดนี้เหมือนเดิมคุณพระชา
ก็เหมือนเดิม แล้วถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงคะ
เราก็จะต้องมีช่วงหนึ่งที่จะต้องออกแบบ
ค่ะ
ไอ้ระบบการเมืองกติกาการเมืองกันใหม่
อืม
แล้วก็ทำการร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแล้วก็ร่างกฎหมายลูกแล้วก็ค่อยทำการคัดสรรหรือจัดสรร
อืม
เลือกตั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยใช้เวลา
ค่ะ
1,000 วันนะครับตอนนี้เนี่ย
อืม
เงื่อนไขแล้วคุณพระชาก็อาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะ